อุบาสิกา พุทธสาวิกาในสมัยพุทธกาล สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง นางขุชชุตตรา อุบาสิกาผู้เลิศด้านพหูสูตร
การที่คนเราเกิดมามีรูปร่างลักษณะสติปัญญาและฐานะที่แตกต่างกันนั้น ล้วนเป็นผลจากบุญและบาปที่ตนเองเคยกระทำไว้ทั้งสิ้น ทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นไม่อาจหลีกหนีพ้น เพราะฉะนั้นการที่เราต้องประสบกับความทุกข์ในชีวิต หรือมีอุปสรรคและปัญหาถาโถมเข้ามา ก็เพราะเราได้เคยพลาดพลั้งทำบาปอกุศลไว้ ผลแห่งกรรมจึงตามมาตัดรอนชีวิต แต่อย่างไรก็ตาม แม้จะประสบปัญหาเพียงใด ก็ย่อมมีวิธีแก้ไขได้ ขอเพียงเราไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ไม่ทำบาปทั้งปวง หมั่นสั่งสมบุญ สร้างแต่ความดี แล้วบุญในตัวก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ในที่สุด ชีวิตของเราก็จะประสบความสำเร็จได้ ดังเรื่องราวของหญิงค่อมคนหนึ่งในสมัยพุทธกาล ณ กรุงโกสัมพี มีหญิงคนหนึ่งชื่อว่านางอุตรา นางเป็นบุตรสาวของแม่นม อาศัยอยู่ในบ้านของท่านโคสกะเศรษฐี เนื่องจากนางมีหลังค่อมมาตั้งแต่เกิด จึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าขุชชุตตรา ท่านโคสกะเศรษฐีมีธิดาบุญธรรมคนหนึ่งชื่อว่าสามาวดี เนื่องจากนางสามาวดีมีรูปร่างที่งดงาม เมื่อพระเจ้าอุเทน ราชาผู้ครองกรุงโกสัมพีได้ทอดพระเนตรเห็นนางสามาวดีเข้า ก็เกิดความรัก จึงทรงรับนางเข้าสู่พระราชวัง แล้วอภิเษกให้เป็นพระมเหสี ท่านโคสกะเศรษฐีจึงได้มอบหญิงรับใช้จำนวนห้าร้อยนาง รวมทั้งนางขุชชุตตราให้ไปเป็นบริวารของพระนางสามาวดีด้วย เมื่อมาอยู่ในพระราชวัง นางขุชชุตตราได้รับหน้าที่จัดซื้อดอกไม้มาถวายพระนางสามาวดีทุกวัน ซึ่งนางได้รับเงินไปซื้อดอกไม้เป็นจำนวนแปดกหาปณะ แต่ทว่านางได้แอบยักยอกเงินจำนวนสี่กหาปณะไว้ แล้วซื้อดอกไม้เพียงแค่สี่กหาปณะเท่านั้น กระทั่งวันหนึ่ง นายสุมนเจ้าของร้านดอกไม้ที่นางขุชชุตตรามาซื้อเป็นประจำ ได้นิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาที่บ้าน ขณะนั้นนางขุชชุตตราก็มาที่ร้านเพื่อซื้อดอกไม้ตามปกติ นายสุมนจึงชวนนางให้อยู่ฟังธรรมร่วมกันก่อน ซึ่งนางก็ตกลง และหลังจากที่นางขุชชุตตราได้ฟังธรรมแล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน นางจึงเกิดความละอายไม่อยากทำความชั่วอีก ด้วยเหตุนี้นางจึงนำเงินทั้งแปดกหาปณะมาซื้อดอกไม้จนหมด โดยไม่ได้แอบเก็บไว้เหมือนทุกครั้ง นางจึงกลับสู่พระราชวังพร้อมด้วยดอกไม้ที่มีปริมาณเพิ่มขึ้น เมื่อพระนางสามาวดีได้เห็นดอกไม้ที่มีจำนวนมากกว่าปกติจึงได้ถามนางขุชชุตตราว่า วันนี้พระเจ้าอุเทนได้พระราชทานเงินให้แก่เจ้าเป็นจำนวนสองเท่าหรือ ฝ่ายนางขุชชุตตราซึ่งบัดนี้ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้วจึงไม่กล้าที่จะทำความชั่วใดๆอีกได้ทูลเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า มิได้เพคะ พระราชามอบเงินให้แก่หม่อมฉันทุกวันเป็นค่าดอกไม้วันละแปดกหาปณะ แต่หม่อมฉันยักยอกเงินเสียสี่กหาปณะ ซื้อดอกไม้เพียงสี่กหาปณะเท่านั้นแต่วันนี้หม่อมฉันได้ฟังธรรมจากพระบรมศาสดาแล้วก็มีความละอายที่จะทำความชั่วทั้งปวง วันนี้หม่อมฉันจึงได้ซื้อดอกไม้หมดทั้งแปดกหาปณะเพคะ พระนางสามาวดีเมื่อได้ฟังคำแล้วก็ไม่ได้พิโรธโกรธนางขุชชุตตราแต่อย่างใด กลับตรัสด้วยความดีใจว่า ถ้าเช่นนั้นเธอจึงช่วยแสดงธรรมที่ได้ฟังจากพระบรมศาสดาให้กับพวกเราได้รับรู้ด้วยเถิด ด้วยความเป็นผู้เคารพในธรรม ก่อนที่นางขุชชุตตราจะแสดงธรรมถวายพระนางสามาวดีนั้น นางจึงขออนุญาตอาบน้ำชำระร่างกาย แล้วแต่งกายด้วยเสื้อผ้าเนื้อเกลี้ยงสีขาวชุดใหม่ จากนั้นนางก็นั่งบนอาสนะที่สูงกว่าอาสนะทั้งปวงในที่นั้น แล้วแสดงธรรมแก่พระนางสามาวดีพร้อมหญิงบริวารทั้งห้าร้อย เนื่องจากนางขุชชุตตราเป็นผู้ที่มีสติปัญญาดี จึงสามารถทรงจำธรรมะที่พระบรมศาสดาทรงแสดงไว้ได้ทั้งหมด ทำให้พระนางสามาวดีพร้อมด้วยหญิงบริวารทั้งห้าร้อยคนได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันตามไปด้วยเช่นกัน นับแต่นั้นเป็นต้นมา พระนางสามาวดีพร้อมด้วยสตรีทั้งห้าร้อยต่างก็พร้อมใจยกนางขุชชุตราให้เป็นอาจารย์ของตน และให้นางขุชชุตรามีหน้าที่ไปฟังธรรมจากพระบรมศาสดาแล้วนำมาถ่ายทอดให้กับพวกตนได้ฟังเป็นประจำทุกวัน ด้วยเหตุที่นางมีความทรงจำเป็นเลิศและสามารถถ่ายทอดธรรมะของพระบรมศาสดาโดยไม่ผิดเพี้ยน ทำให้ในเวลาต่อมาพระพุทธองค์จึงทรงยกย่องนางขุชชุตราไว้ในตำแหน่งอุบาสิกาผู้เลิศกว่าอุบาสิกาทั้งปวงในด้านพหูสูต เหตุที่นางขุชชุตราได้มาเกิดเป็นสตรีผู้มีปัญญามาก จนได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าให้เป็นสตรีผู้เป็นพหูสูตเช่นนี้ก็เพราะย้อนไปในอดีต เมื่อหนึ่งแสนกับที่ผ่านมา ครั้งนั้นตรงกับกาลสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ในครั้งนั้นนางได้เกิดเป็นกุลธิดาในเมืองหงสวดี วันหนึ่งนางได้เดินทางไปยังอารามเพื่อไปฟังพระธรรมเทศนาจากพระปทุมุตตระศาสดา นางได้เห็นพระศาสดาทรงแต่งตั้งอุบาสิกาคนหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะผู้เลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายผู้เป็นพหูสูต ด้วยความปรารถนาตำแหน่งนั้น นางจึงได้ทำบุญและอธิษฐานจิต ฝ่ายพระศาสดาก็ทรงพยากรณ์นางไว้ว่าในอนาคตกาลนางจักสมความปรารถนาในสิ่งที่ตั้งหวังไว้ ได้ฟังดังนั้นนางก็ดีใจมาก ได้สร้างบุญกุศลอื่นๆจนตลอดชีวิต ละจากโลกแล้วจึงได้ไปบังเกิดในเทวโลกและเวียนว่ายตายเกิดอยู่แต่สองภพภูมิ คือสวรรค์และโลกมนุษย์ จนวันเวลาล่วงไปได้หนึ่งแสนกับ ในชาตินี้นางจึงได้สมความปรารถนาก็เพราะบุญที่กระทำไว้ในอดีต นอกจากนี้นางยังได้สร้างบุญไว้ในภพชาติหนึ่ง ครั้งนั้นนางขุชชุตตราได้เกิดเป็นนางสนมรับใช้อยู่ในวังหลวง พระราชาในครั้งนั้นได้ทรงนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าแปดพระองค์มาฉันภัตตาหารในพระราชวังเป็นประจำ ในวันแรกที่พระปัจเจกพุทธเจ้ามารับบิณฑบาตในพระราชวัง ราชบุรุษได้ใส่บาตรด้วยข้าวปายาที่ร้อนจนเต็มบาตร ทำให้บาตรร้อน พระปัจเจกพุทธเจ้าต้องผลัดเปลี่ยนมือถือบาตรอยู่บ่อยๆ นางขุชชุตราสังเกตเห็นเช่นนั้น จึงได้ถวายกำไรงาเพื่อไว้รองบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทรงถือบาตรตรงกำไรงานั้น แล้วก็เสด็จกลับไปยังเงื้อมเขานันทมูลกะ ด้วยบุญนี้นางจึงเป็นผู้มีปัญญามาก และบุญที่นางได้อุปถากพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายนั้น ทำให้ชาตินี้นางได้บรรลุโสดาปัตติผล ส่วนสาเหตุที่ทำให้นางเป็นผู้มีหลังค่อมนั้นก็เพราะในชาติเดียวกันนั้นนางเคยแสดงท่าทางล้อเลียนพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งที่มีหลังค่อมด้วยความคะนองด้วยผลกรรมนั้นทำให้ชาตินี้นางจึงต้องกลายเป็นคนหลังค่อมตั้งแต่กำเนิด และเหตุที่นางขุชชุตตราต้องเกิดในตระกูลต่ำกลายเป็นคนรับใช้ของผู้อื่นก็เพราะในอดีตสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้านางได้เกิดเป็นธิดาของเศรษฐีในกรุงพาราณสีวันหนึ่งมีพระอรหันต์เถรีองค์หนึ่งซึ่งเป็นคนคุ้นเคยในตระกูลของนางได้มาหาในเวลาบ่ายขณะนั้นนางกำลังแต่งตัวอยู่นางอยากจะได้กระเช้าเครื่องประดับแต่เนื่องจากเวลานั้นไม่มีสาวใช้อยู่เลยนางจึงได้วานให้ภิกษุณีอรหันต์รูปนี้ช่วยหยิบกระเช้าเครื่องประดับให้แก่นางซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเพราะเป็นการใช้ผู้มีคุณธรรมสูงกว่าตนซึ่งพระอรหันต์เถรีคิดว่า ถ้าเราไม่หยิบกระเช้านี้ให้แก่นางแล้วนางก็จะโกรธเราและผลจากความโกรธนั้นก็จะทำให้นางไปเกิดในมหานรก แต่ถ้าเราหยิบให้ผลกรรมนี้ก็จะทำให้นางต้องไปเกิดเป็นหญิงรับใช้ของคนอื่น ด้วยจิตเมตตาคิดจะอนุเคราะห์นางพระอรหันต์เถรีจึงคิดว่าการที่นางคอยรับใช้ผู้อื่นย่อมดีกว่าต้องไปตกนรกหมกไหม้เป็นแน่ พระเถรีอาศัยความเอ็นดูจึงได้หยิบกระเช้าเครื่องประดับนั้นให้แก่นางและเพราะผลกรรมนั่นเองจึงทำให้นางขุชชุตตราได้มาเกิดเป็นคนรับใช้ของคนอื่นถึงห้าร้อยชาติแม้กระทั่งปัจจุบันนี้นางก็ยังต้องกลายมาเป็นคนรับใช้ของคนอื่นก็เพราะกรรมในครั้งนั้นเอง จากเรื่องราวของนางขุชชุตตราทำให้เราได้เห็นว่าทุกการกระทำที่ได้ทำเอาไว้ในอดีตทั้งที่เป็นบุญและเป็นบาปย่อมย้อนกลับมาส่งผลทั้งสิ้นชื่อว่าไม่ให้ผลนั้นเป็นไม่มีเลยดังเช่นชีวิตของนางขุชชุตตรา เพราะบุญที่กระทำไว้ทำให้นางได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศในด้านมีปัญญาเป็นพหูสูต แต่ในขณะเดียวกันนางก็ต้องกลายเป็นหญิงค่อมและเป็นคนใช้ของผู้อื่นก็เพราะบาปที่นางได้กระทำเอาไว้เอง แม้เราก็เช่นกันเราทุกคนยังคงตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เดียวกันคือกฎแห่งกรรมทุกการกระทำล้วนมีผลทั้งสิ้นเราจึงไม่ควรประมาทควรเร่งสร้างแต่ความดีเพียงอย่างเดียวบาปเพียงเล็กน้อยก็อย่าได้กระทำเพื่อชีวิตในภพชาตินี้และทุกภพทุกชาติของเราจะได้มีแต่ความสุขสมหวังตลอดไป